สีแดงอยู่ไหนอันนี้เหมือน ถึงเท้าคุณแม่เลยนะ
คุณคะ เราหาถุงเท้าไปโรงเรียนค่ะ
ถึงเท้าคุณแม่ค่ะ
ถุงเท้าน้องพาวอยู่ไหนคะ
ถ
ถุงเท้านักเรียนน้องพาวเนี่ยค่ะ
ึงเท้าสีแดง
ใส่สีแดงไปโรงเรียนเหรอคะ
สีแดง
หาถุงเท้าค่ะ
สีแดงกัน
โรงเรียนจะปิดประตูไม่ให้เข้าแล้วค่ะ ถุงเท้านักเรียนค่ะ เจอไหมคะวันนี้ ถุงเท้านักเรียนต้องใส่กี่ข้างคะ ใส่กี่ข้างคะน้องพาว
สอง
สอง แล้วน้องพาวได้กี่ข้างแล้วคะ
2 1
หยิบออกมาค่ะ ปิดชั้น ปิดลิ้นชักด้วยค่ะ ใส่เองนั่งลง แล้วใส่เอง ใส่ยังไงคะ เก่งมากค่ะ ใส่ได้ไหมคะ
ปิด
ใส่ได้ไหมคะ ใส่ให้แม่ดูเร็วๆ ใส่ให้แม่ดู
ใช้ไม่ได้เอง
ทำไมล่ะคะ
ห้องใหญ่
มันใหญ่เหรอคะ
ว่าถึงทางนี้เล็ก เล็กอ่ะเอ้ย
เข้าได้ไหมคะ
เข้าได้ไม่ได้แต่ไม่ได้
ตกลงได้หรือไม่ได้ เก่งเก่งจะเข้าแล้ว จะเข้าแล้ว แล้วมันถูกด้านไหมลูก อันนี้ใส่ถูกด้านแล้วใช่ไหมคะ คุณคะ ใส่ถูกด้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ถุงเท้าแนวใหม่นะคะ เยี่ยมค่ะ สะอาดแน่นอนค่ะ อีกข้างค่ะ ใส่อีกข้างทำยังไงคะ ใส่อีกข้าง น้องพาวคะ ใส่อีกข้างค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ น้องพราว
ผิดด้าน
ผิดเนาะ รู้เหรอว่าผิด
ผิดถอดใหม่นะ
ค่ะ ผิดแล้วถอดใหม่ค่ะ
ถอด บี บี
วันนี้ทั้งวันเราจะได้ไปโรงเรียนไหมคะ ไปไหมคะ ใส่ให้ถูกค่ะ ต้องเอาสีขาวไว้ข้างบนใช่ไหมคะ สู้ๆค่ะ ตั้งขาขึ้นน้องพา น้องพาตั้งขาขึ้นอย่างนี้ ตั้งขึ้นอย่างนี้ แล้วน้องพาจะได้ใส่ง่ายๆค่ะ นี่เอาแขนน้อง เอาขาน้องไว้ตรงกลาง แล้วเอาแขนไว้ริมค่ะ ตั้งอย่างนี้แล้วก็ใส่ลูก นั่นแหละค่ะ ง่ายขึ้นไหมคะ?